สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูไลท์นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูไลท์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยชุมชนของเรา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน สถานที่ต่างๆในชุมชน อาชีพของบุคคลในชุมชนค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน เด็กๆต้องมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยกันรักษาความสะอาด เก็บขยะ คัดแยกขยะ เพื่อให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่นั่นเองค่ะ รู้จักการแบ่งปันซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะเด็กๆ ไหนเด็กๆคนไหนชอบแบ่งปันของให้กับเพื่อนบ้างเอ่ย โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะเด็กๆ สถานที่ต่างๆในชุมชนมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ บ้านเป็นสถานที่ที่เราใช้เป็นที่อยู่อาศัย ทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว ตลาดเป็นสถานที่ที่เราไปซื้อขาย เช่น เราอยากได้องุ่นหรือผักต่างๆ เราก็สามารถไปซื้อที่ตลาดได้เลยนะคะ วัดเป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราไปศึกษาหาความรู้ สถานีตำรวจเป็นสถานที่มีไว้ให้บริการประชาชน มีเหตุด่วนหรือเหตุร้าย เราก็สามารถไปที่สถานีตำรวจได้เลยค่ะ โรงพยาบาลมีไว้รักษาเวลาเราเจ็บป่วยนะคะ สวนสาธารณะมีไว้ให้ผู้คนพักผ่อนหย่อนใจหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนชอบไปสวนสาธารณะบ้างเอ่ย เด็กๆไปทำอะไรกันนะ บางคนก็ไปออกกำลังกายหรือไปทำกิจกรรมอื่นๆนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าสถานที่ต่างๆในชุมชนค่ะ อาชีพในชุมชน มีอาชีพอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อาชีพค้าขาย คือผู้ค้าขายหรือผู้จำหน่ายสิ่งของที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ช่างตัดผม เมื่อเราผมยาว เราต้องการจะตัดผม เราก็ไปใช้บริการช่างตัดผมได้เลยค่ะ ช่างก่อสร้าง ถ้าเราอยากสร้างบ้าน หรือต่อเติมบ้าน เราก็ไปใช้บริการได้ค่ะ ช่างตัดเย็บ เมื่อเราต้องการตัดเสื้อผ้าใหม่ หรือเสื้อผ้าเราขาด เราก็ให้ช่างเย็บผ้าทำให้เราได้นะคะ ชาวนา คือคนที่ทำนา ปลูกข้าวให้เรากินนั่นเองค่ะ ครู ครูคือคนที่ให้ความรู้ ถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใครเป็นชาวนาบ้างเอ่ย แล้วคุณพ่อคุณแม่ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าบ้างคะ นั่นแหละค่ะเด็กๆ เราเรียกว่าอาชีพต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันออกไป ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าอาชีพในชุมชนนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับหน่วยชุมชนของเราก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สนุกไหมคะ แล้วเด็กๆได้ความรู้อะไรบ้างนะ อย่าลืมไปทบทวนกิจกรรมอีกรอบนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูไลท์ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ